สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าดวงชะตาโดยภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และจะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมนั้น ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษนะคะแต่พอมาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในราศีพฤษภนี้ก็คือเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ และดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะ ดูแค่เท่านี้ดูแค่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเฮงมากๆเลยนะ ตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะในวันที่ สิบสี่ เมษายน วันมหาสงกรานต์วันนั้น แล้วก็ยาวมาจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม คือช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ ดาวพระอาทิตย์ยังได้กำลังเป็นมหาอุดอยู่ พอวันที่ สิบห้า ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะอีก เรียกได้ว่าดีต่อเนื่องเลยค่ะ ค่อนข้างชัดเจนมากๆ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของการงานนะ เพราะนอกจากจะมีดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนกัมมะแล้วยังมีดาวอื่นๆอีกหลายดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็โคจรมาอยู่ในราศีพฤษภคือมาอยู่ในเรือนกัมมะนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ก็โคจรมาอยู่ในราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนกัมมะเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นอีกก็มีดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้โคจรมาอยู่ในราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนกัมมะเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลมีทั้งหมดสี่ดวงดาวด้วยกันนะคะมาตั้งแต่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระราหูค่ะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะคะสมัยจะอธิบายไปให้ฟังแต่ละแต่ละดวงดาวเลยนะคะขออธิบายสักนิดนึงก่อนค่ะว่าดาวพระราหูนั้นได้มาอยู่ในเรือนกัมมะตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนะคะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณมาอยู่ในจุดนี้ถือว่าดีมากๆคุณจะได้คู่ได้คนรักได้คู่ค้าได้คู่สัญญาได้เพื่อนร่วมงานที่ดีที่ช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนให้งานมันก่อเกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นค่ะตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และดาวพระราหูจะอยู่ในจุดนี้ยาวไปประมาณหนึ่งปีกว่านั่นเองค่ะต่อมานั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะก็โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะการที่ดาวมาอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่าการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ขยับดีมากขึ้นถ้าจะพูดว่าเป็นช่วงดวงเปิดเรื่องงานก็จะไม่ผิดแปลกอะไรนะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อการประสานงานจากคนรอบข้างส่งเสริมให้การงานคุณมีการพัฒนามีการก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำงานข้องเกี่ยวกับออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆนะคะมีเกณฑ์รุ่งได้เลยในช่วงนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะวิกฤตแบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรามีโรคระบาดแบบนี้จะเป็นไปได้อย่างไรถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์รู้จักมองหาโอกาสรู้จักเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะสมัยเชื่อว่าคุณสามารถทำงานของคุณให้มันปังขึ้นได้เลยนะคะและดาวพระพุธนะคะก็ได้มาอยู่ในราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนกัมมะเช่นเดียวกันดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะการที่สองดาวนี้มาเจอกันที่เรือนกัมมะและดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนั้นถือว่าดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของการเจรจาติดต่อประสานงานนะคะก็จะส่งผลให้การติดต่อเจรจาประสานงานต่างๆมีเกณฑ์ราบรื่นมีเกณฑ์ไหลลื่นเหมือนน้ำประมาณนั้นค่ะเพราะว่าทั้งสองดาวนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ลูกค้าเข้ามาติดต่อเจรจาเพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนนะคะจะดิวงานจะประสานงานอะไรก็มีเกณฑ์คล่องตัวมีเกณฑ์ผ่านฉลุยรวมถึงการได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวพระพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะก็หมายถึงโอกาสหมายถึงโชคลาภนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะรวมถึงงานที่คุณจะได้ทำในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะทำเงินทำทองให้คุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่สำหรับในจุดที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเลยนะคะ นั่นก็คือจุดที่หนึ่งค่ะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระราหูมาเจอกันที่เรือนกัมมะแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่ส่องแสงได้แรงกล้ามากที่สุด ไม่มีใครมาบดแสงของดาวพระอาทิตย์ได้นะคะ แต่ในหลักของโหราศาสตร์แล้วนั้น เมื่อดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระราหู เงาของดาวพระราหูจะบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ค่ะ เลยทำให้สองดาวนี้นั้นเป็นดาวที่ไม่ถูกกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น มีเรื่องที่ไม่ถูกใจ มีเรื่องขัดแย้ง มีความหม่นหมองในเรื่องของการงานอยู่บ้าง อาจจะสั่งงานบุตรบริวารของคุณแล้วมันไม่เป็นตามดั่งที่ใจคุณสั่ง มันไม่เป็นไปตามดั่งที่คุณต้องการนะคะ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์รู้สึกเหนื่อยล้าในเรื่องของการทำงานค่ะ อย่างไรก็ตามนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะคะ งานก็ต้องทำ หน้าที่ทางบ้านก็ต้องดูแล ลูกก็ต้องดู บางคนมีโปรเจกต์ที่กำลังจะเริ่มต้นทำใหม่ ก็ต้องไปจัดการตรงนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างหัวหมุน ค่อนข้างที่จะยุ่งกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ และชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนก็กำลังทำบ้านกำลังจะมองหาการซื้อรถนะคะ ก็อาจจะต้องมีการคุยการเจรจากับช่างติดต่อประสานงานกับเซลล์ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ มีความยุ่งยากมีความวุ่นวายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะทำอะไรต้องลำดับขั้นตอนให้ดีนะคะ ความยุ่งยากเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความเครียดให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างแน่นอนค่ะ และอีกดาวหนึ่งนั่นก็คือดาวพระพุธกับดาวพระราหูที่มาเจอกันในเรือนกัมมะแบบนี้ สองดาวนี้เองก็เป็นดาวคู่อันธพาลคู่วิวาทกันเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือไม่ถูกกันนั่นเองค่ะ ก็ต้องรู้จักระมัดระวังคำพูดคำจาการติดต่อเจรจาประสานงานต่างๆ มีเกณฑ์ผิดพลาด มีเกณฑ์ตกหล่นเกิดขึ้นได้ ตรงนี้คุณก็ต้องอาศัยความรอบคอบให้มากเลยนะ อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้ค่ะ ส่วนดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่นะ ดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้าย จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือมาอยู่ในเรือนปัตตนินั่นเอง และดาวพระพฤหัสยังได้ตำแหน่งเล็งลัคนาชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เฮงมากสำหรับชาวสิงห์ค่ะ ดาวพระพฤหัสเล็งลัคนานั่นหมายความว่าอะไร ถ้าเราจะมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนเลย หมายถึงคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนดี เจอกับคนที่ถูกใจ ได้เจอกับคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี รูปร่างดี หน้าตาดี มีความรับผิดชอบประมาณนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เอ่อทงเอ่อตรงใจคุณนะคะ ชื่นชอบเลยประมาณนั้นนะคะ ส่วนสำหรับใครที่มีคู่ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาระหองระแหงนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง สามวันดี สี่วันไข้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องประมาณนี้นะคะ พอจังหวะที่ดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งเล็งลัคนาแบบนี้ ก็จะทำให้คุณใจเย็นขึ้น พูดจาอะไรก็รู้เรื่องกันมากขึ้น เจรจาปรึกษาอะไรกับคนรักคู่รัก ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีทัศนคติหรือไอเดียไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ ประกอบกันกับดาวพระเกตนะคะ ซึ่งได้มาอยู่ในราศีกัน ในราศีกันตรงนี้คือเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ก็จะส่งผลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อวยพรอวยชัยคุณในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะ ดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวของเงินทองเช่นเดียวกันค่ะ ได้มาอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้เนี่ย ถ้าจะตีความหมายอีกลักษณะหนึ่งนั่นก็หมายถึงว่าคุณจะได้เจอกับคู่ค้าคู่สัญญาที่จะช่วยเอ่อที่จะช่วยกันทำงานที่จะช่วยกันสร้างเสริมมูลค่าธุรกิจของคุณให้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองทำร่วมกับคนรักหรือคู่รักนะคะ จังหวะนี้ลุยได้เลยเดินหน้าได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่การงานกิจการหรือธุรกิจของคุณจะเติบโตขึ้นนั่นเองค่ะ และอย่างที่บอกไปดาวพระเกตก็มาอยู่ในเรือนกระดุมพระอีก เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคุ้มภัยการเงินของคุณอีกค่ะ นี่เป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับชาวสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะคะ ต้องบอกกันอย่างนี้ค่ะ และโดยภาพรวมนั้นนะคะ อย่างที่ชาวสิงห์หลายๆคนทราบดี ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ก็ได้โคจรมาอยู่ในเรือนอริได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนอริ แต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายความว่าอุปสรรคปัญหาคู่แข่งการแข่งขันต่างๆ คุณหลีกหนีไม่พ้นค่ะ แต่สุดท้ายคุณจะสามารถเอาชนะ สุดท้ายคุณจะมีชัยชนะจากการแข่งขันชนะอุปสรรคชนะศัตรูได้ในที่สุดค่ะ เพราะว่าตำแหน่งของดาวพระเสาร์นั้นเป็นเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรงนะคะ และยังหมายถึงความเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ และดาว ดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้อาจจะหมายถึงใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครที่เป็นศัตรูใครที่เคยแทงข้างหลังนะคะซึ่งคุณไม่รู้ได้เลยว่าเขาเป็นใครเขาอาจจะหลบอยู่ในมุมมืดจังหวะนี้เขาจะมีการเปิดเผยตัวเองออกมาคุณจะได้รู้เลยว่าใครเป็นศัตรูกับคุณจริงๆใครเป็นคู่แข่งกับคุณจริงๆนะคะมันก็เป็นเกณฑ์ดีนะดีกว่าเขาไปหลบอยู่คุณมองไม่เห็นเลยนะคุณมองไม่เห็นคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนนี้คิดไม่ดีกับเราในจังหวะนี้ที่ดาวเจ้าเรือนอริได้โคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้จะทำให้คุณมองเห็นศัตรูมองเห็นคู่แข่งมองเห็นกับอุปสรรคมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีสิงห์คุณคือเจ้าป่าแล้วการที่คุณจะมาเป็นเจ้าป่านั้นครองเมืองครองป่าได้นั้นคุณต้องผ่านการต่อสู้คุณต้องผ่านอุปสรรคคุณต้องผ่านการดูถูกคุณต้องผ่านคำดูหมิ่นต่างๆนานามามากมายค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์จะผูกติดอยู่กับการต่อสู้อย่างแน่นอนค่ะ แต่โดยภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสมัยมองว่าอย่างไรก็ตามการต่อสู้ของคุณจะมีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์พบเจอกับชัยชนะได้เพราะว่าดาวหลายๆดวงมาอยู่ในเรือนการงานคือเรือนกัมมะนะคะงานกิจการหรือสิ่งใดที่คุณทำอยู่นะคะจะมีเกณฑ์สำเร็จได้ในที่สุดใครเป็นนักเรียนนักศึกษากำลังจะจบกำลังจะสอบทำทีสิทธ์นะคะทำโปรเจกต์จบอะไรต่างๆนานาที่เคยเจอกับอุปสรรคเจอกับการติดขัดต่างๆนานาก็จะมีเกณฑ์สำเร็จได้ในที่สุดค่ะใครจะสอบบรรจุข้าราชการไปสอบสัมภาษณ์ไปติดต่องานไปสมัครงานนะคะสิ่งเหล่านี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกิดขึ้นค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะประกอบกับดาวพระอังคารก็โคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยและดาวพระอังคารก็มีการโคจรได้จังหวะจะโคนพอดิบพอดีนะคะจะส่งเสริมสนับสนุนกันค่ะเมื่อมองภาพรวมของดวงดาวแล้วถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่แย่เลยนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ